วันนี้ครูเหมียงก็จะมาพูดให้ฟังครับว่าเราจะมีวิธีป้องกันและก็ดูแลรักษาโรคไฟทอปธอร่าอย่างไรครับ โรคไฟทอปธอร่าหรือว่าโรครากเน่าโคนเน่าซึ่งชาวสวนทุเรียนเรียกง่ายๆว่าโรคท็อปนั่นเองนะครับ เกิดจากเชื้อราชั้นต่ำนะฮะซึ่งอยู่ในดินทั่วๆไปอาศัยอยู่ในดินทั่วๆไปนะฮะซึ่งเชื้อราตัวเนี้ยครับสิ่งที่เขาชอบมากที่สุดนั่นก็คืออันดับแรกก็คือสภาพดินที่เป็นกรด อันดับที่สองก็คือที่เขาชอบก็คือดินที่มีความชื้นสูงๆครับนี่เขาชอบมากเลยครับเชื้อท็อปจะชอบมากเลยสองอย่างนี้นะครับแล้ว เขาแพ้อะไรครับมีมันมีสิ่งที่แพ้เหมือนกันฮะสิ่งที่เชื้อท็อปแพ้มากที่สุดก็คือเป็นเชื้อราไตรโคเดอร์มานะครับเขาเรียกว่าราดีเป็นเชื้อราชั้นสูงนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเชื้อไตรโคเนี่ยเมื่อเวลาเจอเชื้อท็อปนะฮะมันจะกินเชื้อท็อปเป็นอาหารนั่นเองนะฮะเจอเชื้อไตรโคไม่ได้ครับเชื้อไตรโคก็จะไปกินนะฮะเชื้อไฟทอปธอร่าเป็นอาหารนี่คือสิ่งที่ เชื้อท็อปกลัวมากที่สุดครับเรามารู้แล้วใช่ไหมครับว่าเขาชอบอะไรและเขากลัวอะไร มันก็จะเป็น วิธีการเป็นแนวทางที่จะทำให้เราเนี่ยไปช่วยบริหารจัดการแบบบูรณาการได้นะครับเมื่อเชื้อไฟท็อปเข้าที่ต้นทุเรียนแล้วอาการจะเป็นอย่างไรนะฮะ ส่วนมากเชื้อท็อปเนี่ยเขาจะเข้ามาทางรากนะครับแล้วก็ไปตามท่อลำเลียง อาอาหารของทุเรียนแล้วก็สามารถที่จะทำลายได้ทุกส่วนของต้นทุเรียนเลยทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นทาง รากทางลำต้นทางผลทางใบได้หมดเลยครับทำลายต้นทุเรียนได้ทุกอย่างเลยถ้าหากว่าเขาทำลายช่วงลำต้นเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรครับมันจะเป็น จุด ฉ่ำน้ำนะครับจุดฉ่ำน้ำออกมาเป็นน้ำเยิ้มออกมาตามลำต้นเราสามารถดูได้นะครับตอนเช้าเช้าก่อนที่แสงแดดจะออกถ้าหากว่าเป็นไม่เยอะนะครับก็จะเป็นจุดดำๆเป็นฉ่ำเยิ้มอยู่ส่วนที่ใบเนี่ยใบก็จะเป็นจุดสีดำแล้วก็ฉ่ำเยิ้มเหมือนกันเลยครับเหมือนกันเลยนะครับแล้วก็ถ้าหากว่ามันเป็นที่ผลนะครับผลก็จะเป็นสีดำเหมือนกันเลยนี่คือตัวอาการที่ ทำให้เชื้อราไฟทอปธอร่านะครับทำลายต้นทุเรียนนะครับแล้วเราจะมีวิธีป้องกันดูแลรักษาอย่างไรครับอันดับแรกผมมาพูดถึงวิธีการป้องกันก่อนนะครับ วิธีป้องกันดีที่สุดก็คือครับ พื้นที่ปลูกทุเรียนของพยายามนะครับอย่าให้มีน้ำขัง ทุเรียนชอบน้ำนะฮะแต่ว่า น้ำท่วมขังรากไม่ได้ชื้นแฉะไม่ได้ นะก็คือสิ่งที่ดีที่สุดก็คือเราพยายามที่จะพูนโคกขึ้น ยกโคกขึ้นเพื่อจะปลูกทุเรียนป้องกันไม่ให้น้ำขังนั่นเอง เพราะถ้าน้ำขังนี่เชื้อไฟท็อปชอบแน่นอนเลย เพราะเขาชอบอากาศที่มีความชื้นเยอะมาก แล้วก็ วิธีที่สองก็คือ พยายามนะครับ อย่าใช้ปุ๋ยเคมีติดต่อกันเป็นเวลายาวนาน จะต้องใช้ปุ๋ยตัวอื่นสลับด้วย ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยชีวภาพหรือปุ๋ยอินทรีย์นะครับ เพราะว่าถ้าหากว่าเราใช้ติดต่อกันเป็นยาวนานเนี่ย ปุ๋ยเคมีนะครับเขาสังเคราะห์มาจากก๊าซจากน้ำมัน แล้วเอากรดครับเป็นตัวทำละลายนะฮะเมื่อเราใส่ไปนานๆรับรองครับดินเราเป็นกรดแน่นอน และถ้าเมื่อดินเป็นกรด ครับ เชื้อไฟทอปธอร่าเนี่ยชอบดินเป็นกรดมันจะเจริญเติบโตได้ดีมาก ปุ๋ยดีที่สุดสำหรับทุเรียนนะครับก็คือปุ๋ยอินทรีย์เคมี ทีมครูเหมียนนี่ใช้มากที่สุดนะครับ ก็คือจะเป็นปุ๋ยตัวนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ ให้ดูนะฮะ นี่ตัวนี้เลยนะครับ ไม่ได้มาโฆษณาปุ๋ยนะครับ แต่ว่าจะมาบอกให้ฟังว่าปุ๋ยตัวเนี้ย ทำไมถึงใช้ดีที่สุดครับ เพราะว่าปุ๋ยตัวเนี้ยครับ นอกจากจะมีธาตุอาหารครบตามที่ทุเรียนต้องการแล้วครับ เขายังน็อกสปอร์เชื้อไตรโคเดอร์มาใส่ลงไปด้วย เมื่อปุ๋ยถูกความชื้นก็จะสลายตัวไปกับดิน แล้วก็เชื้อไตรโคเดอร์มาก็จะ แตกสปอร์ออกมา ซึ่งถุงหนึ่งเนี่ยครับมีเป็นพันพันล้านสปอร์เลยทีเดียว ทำให้เราช่วยประหยัดนะฮะ ก็คือ ท่านทราบแล้วใช่ไหมครับว่าไอเชื้อท็อปเนี่ยสิ่งที่เขากลัวมากที่สุดก็คือเชื้อไตรโคนะฮะ เมื่อเขากลัวเชื้อไตรโค ถ้าหากว่าเราไม่มีเชื้อไตรโคใช่ไหมครับ เราก็ต้องไปซื้อมาขยายพันธุ์ออกมาเพื่อที่จะไปรดนะครับ ไปรดไปฉีดตามพุ่มตามลำต้นของต้นทุเรียนของเรา แต่ถ้าหากว่าเรามีปุ๋ยตัวเนี้ย นอกจากที่จะทำให้มีธาตุอาหารครบแล้วครับ เขายังน็อกสปอร์เชื้อไตรโคเดอร์มาลงไปใส่ใส่อีกหนึ่งถุงเนี่ยเป็นพันพันล้านสปอร์ ทำให้เราประหยัดต้นทุนในการซื้อเชื้อไตรโคเนี่ยครับมาผสมน้ำแล้วก็มาพ่นมาฉีดมาลดด้วยนะครับ เพราะว่าเมื่อเราใส่ปุ๋ยลงไปเมื่อไหร่ครับ นั่นก็คือเราเติมเชื้อครับไอไตรโคเนี่ยครับลงไปในดินให้เขาด้วยนะครับ ซึ่งดินเนี่ยครับมันก็จะเขียวไปหมดเลยนะฮะเกิดจากที่เชื้อไตรโคนะครับเขาทำงานนั่นเองนะครับ เป็นการประหยัดต้นทุนนะครับ ก็คือซื้อแค่ถุงเดียวได้ครบทุกอย่างเลย เท่ากับที่ ต้นทุเรียนต้องการนะฮะ